มูลนิธิเพื่อนหญิงและภาคีเครือข่าย ยุติความรุนแรงสากล สอดรับนโยบายพรรคก้าวข้ามความขัดแย้ง ผู้หญิงส่งเสียงถามหาจริยธรรมทางเพศ ของพรรคการเมือง ข้อเสนอเชิงนโยบาย 25 พฤศจิกายนของทุกปี เป็นเดือนรณรงค์ยุติความรุนแรงต่อผู้หญิงสากล และ UN Women ได้เชิญชวนให้รัฐบาล และองค์กรสตรีทั่วโลก ร่วมจัดทำกิจกรรมรณรงค์ป้องกันความรุนแรงที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงในทุกรูปแบบของความรุนแรงในครอบครัว การคุกคาม และการแสวงหาประโยชน์ทางเพศ การเลือกปฏิบัติด้วยเหตุแห่งเพศ ซึ่งได้ส่งผลกระทบต่อร่างกาย จิตใจ การใช้ชีวิตของผู้หญิงสำหรับประเทศไทย แต่ละปีเราจะพบตัวเลขของผู้หญิง และเด็กที่ถูกกระทำด้วยความรุนแรง ข้อมูลจากศูนย์พึ่งได้กระทรวงสาธารณสุขสูงเฉลี่ยปีละ 15,000 ราย บาดเจ็บสาหัส พิการ หรือเสียชีวิตไม่ต่ำกว่า 300 ราย และอีกจำนวนมากที่ผู้เสียหายเก็บเรื่องเงียบด้วยความกลัว เพราะส่วนมากเป็นคนใกล้ชิดหรือเป็นผู้มีอิทธิพล และที่น่าเป็นห่วงในรอบปีที่ผ่านมาพบว่าผู้กระทำความรุนแรงคุกคาม และแสวงหาประโยชน์ทางเพศคือ นักการเมืองจากหลายพรรคที่ปรากฏอยู่ในข่าวตลอดหลายปีที่ผ่านมา มูลนิธิเพื่อนหญิงและภาคีเครือข่าย จึงได้ร่วมกันจัดเวทีเสวนา ผู้หญิงส่งเสียง ถามหาจริยธรรมทางเพศของพรรคการเมือง และมีข้อเสนอประเด็นจริยธรรมทางเพศต่อพรรคการเมืองดังนี้ ในฐานะพรรคการเมืองตัวแทนของประชาชน ตัวแทนของประเทศ ในการบริหารจัดการราชการแผ่นดิน ต้องมีหลักธรรมาภิบาลในจริยธรรมทางเพศ และต้องกำหนดอยู่ในธรรมนูญของพรรคการเมือง มีการยึดถือปฏิบัติอย่างจริงจัง อีกทั้งคณะที่ปรึกษาและกรรมการบริหารพรรคสมาชิกพรรคต้องไม่มีประวัติคดีอาญาฟ้องร้อง ถูกกล่าวหาในความผิดเกี่ยวกับเพศ การบังคับ หลอกลวงให้หญิงยุติการตั้งครรภ์ มีพฤติกรรมใช้ความรุนแรง ทุบตี ทำร้ายร่างกาย จิตใจ ต่อสมาชิกในครอบครัว ทอดทิ้ง ไม่จดทะเบียนรับรอง และไม่รับผิดชอบค่าเลี้ยงดูบุตร รวมถึงการไม่แสวงหาประโยชน์ทางเพศจากเด็ก เยาวชน และสตรี เมื่อพบว่ามีคณะที่ปรึกษา คณะกรรมการบริหารพรรค สมาชิกพรรคบางคน มีพฤติกรรมผิดศีลธรรม ประพฤติตนผิดต่อลูกเมียผู้อื่น ใช้ความรุนแรงต่อสมาชิกในครอบครัว คุกคาม ละเมิด แสวงหาประโยชน์ทางเพศจากเด็ก สตรี ต้องมีการแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง โดยมีการแต่งตั้งผู้แทนจากองค์กรสตรี องค์กรเด็ก องค์กรสิทธิมนุษยชน เข้ามาเป็นคณะกรรมการไม่น้อยกว่า 2 ใน 3 ของคณะกรรมการ เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย หากมีการร้องทุกข์จากผู้เสียหาย คณะกรรมการบริหารพรรคต้องไม่ปกป้องผู้ที่ถูกกล่าวหา แต่ต้องดำเนินการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบ และขอให้ยุติบทบาทของบุคคลนั้นโดยทันที ให้การคุ้มครองผู้เสียหายเป็นสำคัญ ค้นหาข้อเท็จจริง เพื่อให้เกิดความเป็นธรรม และสนับสนุนให้ผู้เสียหายเข้าถึงกระบวนการยุติธรรม ผู้กระทำผิดได้รับโทษตามกระบวนการของกฎหมาย และกฎระเบียบของพรรค สนับสนุนให้พรรคการเมือง มีการรณรงค์ สร้างความเข้าใจ ปรับฐานคิดสมาชิกพรรคในสิทธิมนุษยชนของเด็กผู้หญิง ต้องเคารพให้เกียรติ ไม่ทุบตีทำร้าย ทั้งทางด้านร่างกายจิตใจ ต่อบุคคลในครอบครัว ไม่คุกคาม แสวงหาประโยชน์ทางเพศ หรือเลือกปฏิบัติด้วยเหตุแห่งเพศ และให้คำนึงถึงเพศสภาพที่มีความหลากหลายอีกด้วย